ต้ม
มีแนวกิน
ต้มปลาลอยฟ้าเชฟเชฟเชฟ
บ่มี ต้มปลาต้มปลาต้มปลา
เชฟ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
กำลังขึ้นลอกเนาะ
ต้มปลาลอยฟ้า
โอ้มาในนี่แค่
ต้มปลาดุก
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องคำฮู้ Channel เนาะมื้อนี้เฮามี อ่าคอนเทนต์สิเข้าดงพี่น้องเข้าไปหาของกินเนาะ ไปกับทีมงานหลายๆคนพี่น้องเนาะว่าสิมีไผแหน่เนาะประมาณ สี่ห้า คนเลยพี่น้อง ไปหากินเนาะสิขี่รถต๊อกๆหรือรถไถไปเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันว่า อ่าสิมีหยังแหน่ให้กินเนาะเฮาสิเฮ็ดกินแบบใดเนาะวิธีเข้าป่าเนาะ อ่าไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไปไปนำกัน
เดินทางเข้าป่า เข้าป่าเข้าป่า เข้าป่าเข้าดงเด้อพี่น้อง โอ้ย No.
มาแล้วขึ้นจะสัมภาษณ์ไปด้วยแม่
<laughs>
เออผู้ชมผู้ชมมาแม่
เออ มา ลุยเลย มาเลยมาเลย ราคา ไป ไป ต้ม ต้มปลาดุกใส่มะข้อ อาหารป่า เนาะ ต้ม ต้มปลาดุกเสือมาคอ เพิ่งเคยเห็นแล้ว
นี่นี่นี่
กินได้ท่านผู้ชมเด้อ
เออเด้อเด้อ
เอ้ย
อืมโอ้คัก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 
คักแล้ว สิหอมอยู่บ่แบบนี้บ่ หอมมาคอเนาะ
ชุดชุด
เบิ่งหน้าเซฟ
ชุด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 
อร่อยนะ ตอกไปตอกมาคว่ำไม่ได้กินแล้ว
อร่อย อร่อยมากมาก โอ้ยแซ่บเฮ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อต้มปลาดุกต้มปลาดุกโอ้ยแซ่บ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 
ต้มปลาดุกเชอมาข้อ
ต้มปลาดุกใส่มะขอ
กับ
ใส่ใบชมนี่นี่ใบละมุงโอ้สุดยอดสุดยอดแก้แก้ใบแก้แก้พี่น้อง
ไปส้ม ต้ม
มีแนวกิน
ต้มปลาลอยฟ้าเชฟเชฟเชฟ
บ่มี ปลาต้มปลาต้มปลา
เชฟ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
กำลังขึ้นลอกเนาะ
ต้มปลาลอยฟ้า
โอ้มาได้ยี่ได้
ต้มปลาดุก อ๋อ
ต้มปลาลอยฟ้า ใช่ครับ
ถ่ายเอา
เออเลย
อ่าไผ่สิไม่หม้อนั่น จัดการโดยเชฟกระแปะ จะได้แม่ เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เชฟเอาลงอีกก้อนลอยฟ้าแห้งโคตร
แม่
โอ้ได้แล้ว
แม่แพ็คเฮโน
ลอยฟ้าแห้งโคตร เอาน้ำไฟ แม่ไปที่เรื่องกับน้ำน้ำน้ำไฟเนี่ย
ชุบชุบลงเตอร์พูดน่ะหูหมอบางนี่นะ เออเอาละชุบจำโหลด
ให้มูฮูไว้วาระสุดท้ายยังมาหอด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาเบิ่งตอนกิน แซ่บ อืมใส่ไปเลยได้นี่เชฟ
มาโหลูก
ใส่ไปเลยได้นี่
เครื่องครบ อืม
อืมมีฮอตเพียเนาะ
อืมเพก็มี
อืม
กระเพาะก็มียอดแล้วสุดยอดแล้ว
เอาเข้าใช่นี่ถ้วย
อืม
อืม ชิมดูเชฟ
ชิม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 
ไปเลย เลย เป็นอะไร
อายุอายุ
อายุย เซฟจนสมัครเลย
ใครดิบเข้า ว่าอะไรจะฮะคือคัดคอไอ้น้องเอ้ย
เชื่อบ่เขาโคนี่ มีเคยเอ็นฮิปเอ็ดเนาะ
นางนี่ นางนี่นางนี่
เออ
อย่านั่งดามาขอมุน
ท่านผู้ชมมีก็เอ็ดเอ็ดแล้วเด้อ
นางนี่เอาไว้เด้อมาคอเด้ออย่ามาคอหมด เยื่อนี่เด้อโบ่งเด้อ ล้างน้ำล้างมือเปิงน้ำ
เอาคำโตๆเนาะเชฟ
กินน้ำก่อน
เอาเล็กๆก่อน
คำเล็กๆ
อืม
เป็นอะไร
แล้ว
เจียวยังหมู
เนี่ยเงยเงย
ออกมาด้วย
หวานหรือขม
อืม
มามาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืมครับครับครับ
นี่
เอาเอาเอาแบบเบาๆหน่อยเอาเบาๆหน่อย
อืม
ในปลาตุ๋น
อืม
กินได้มือกองอ่ะ
เอารุ่นปีกปีกอ่อนเนาะ ลุงแนบ
อืมเป็นอะไรหัวปลาดุกฮะเอามาเดียว อร่อยป่ะ
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยฟินเฟอร์
อืม
มีไข่ใช่ด้วย
อืมกินอยู่ก็ยังห้องอยู่ท้องอ่ะ
พออะไร
อืมมดน้ำ
อืม
เอาห้องไปเลยทางเบอร์มันนี่เลย
แห้งเลย
ชุดยอดชุดยอด อืม
อืม อ่า
แบบกลืนเลยนะได้ปะ
อืม
เป็นอะไร
เบิ่งพี่น้องมันเกากลางมันมีห้าข้อเนี่ย
อย่าให้เหลือ
อ่า ขอบใจขอบใจ
อ่ะตักหมดเลย
เป็นเมนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะกินให้เบิ่งอีก
เมื่อไร
มาได้
เป็นในนานจงมาแน่ล่ะ
จงจงจง
โอ้ย
เดี๋ยวจืดดิเนาะ
ตายนะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยวแต่หม้อเป่าเนี่ย
อืม
กับแจ่วเนี่ย
เนอะ อืมเนี่ยเลอะเนี่ยซิมชิดาได้เนี่ย
เออคูดเอา
ย่อเลย
ยกหม้อแล้ว
ยกจากเรือเนาะ
เด็ดนี่แล้วบาท
ยกชุดเลย
ของแท้เด้อพี่น้องเด้อบาทยังเลยม้วนท้ายอันนี้แหละรสชาติแซ่บมันโน่โน่อยู่ในนี่แหละอยู่ก้นหม้อนี่แหละ อืมความแซ่บแม่นพดามเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม ไปพี่ไป
ไปเลย
คักหนาว
ของดีของนัว
อืมดีของนี้
เอาละ ไปก่อนท่านผู้ชมเบิดละ
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าสิกินให้เบิ่งอีก
อืม
บ๊ายบายเพิ่นนะบ๊ายบายเพิ่นนะ <laughs> กูดบายเพิ่นนะ
บาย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 